มีแต่แฟนคลับเลย น่ารักมาก
เป็นพี่ดิวปะเฮ้ย เห็นในเพจ
จริงเหรอ
ใช่ไหม กลับบ้านหมดอย่าง
หนูซื้อหนูได้ตั๋วยัง ค่ารถเท่าไหร่ ค่าตั๋วเท่าไหร่500หรอ เดี๋ยวพี่ขอ support ค่ารถได้ป้าวันเนี้ย จริง
พี่
ฮะ
อันนี้เราจะมาขอถ่ายรูปนะ
support ค่ารถ ไปไหนนะ
ไปนครพนม
โอเค อ่ะค่าตั๋วนั่งแบบ VIP เลย VIP เลยค่ะ ไหน ไปไหน
พี่เราจะมาขอถ่ายรูปน้ำพี่นะเห็น
ได้เดี๋ยว
เห็น
ได้ได้อันนี้ไปไหน
ไปด้วยนะครับ
ไปร้อยเอ็ดอ่านั่ง VIP ไปเลยนะ อันนี้หนองบัว ไปไหน อุดร อุดร
อันนี้ค่ะอุดรน้ำ
support อ่ะถ่ายรูป
อุดร
จ้า อ่ะ
น้องดิวจะไปไซเนี่ย
เดี๋ยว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 เอาความรู้สึก ดีใจไหม
เห็นไหมค่ะ
โอเคโอ้อันนี้แฟนคลับ
คิดว่าจะได้เจอ
จริงเหรอ เดินทางปลอดภัยนะคะ หนูเดินทางปลอดภัย เออ
ตอนนี้
อันนี้สายอีสานใช่ไหมครับ อ๋อ สายอีสานโซโซ
โอ้ยเห็นแต่ใน TikTok เห็นตัวจริงแล้วนะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วค่ะ
จ้า แม่กลับไหนครับ
อ๋อแม่จะกลับขอนแก่น
ขอนแก่นค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ
600
แม่ แม่กลับขอนแก่นค่าตั๋ว600เอาแม่ support ค่าตั๋ว ครับกลับบ้านปลอดภัยเด้อ เดินทางปลอดภัยครับ โซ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  โอเค ไปไหนครับ ไปใส่ไปใส่ กลับลาว ตั๋วเท่าไหร่
จองไว้เที่ยวกี่โมงครับ
ตั๋ว600อ่ะ นั่ง VIP ไปเลย support ได้ได้ครับ กลับไหนครับลุง สุรินทร์สุรินทร์ผมจ่ายค่าตั๋วให้ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะ สุรินทร์
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ครับ มา support คนกลับบ้านครับแม่ใช่ พี่กลับจังหวัดอะไรครับ โคราชกับสงกรานต์เหรอ support ค่าตั๋วได้ไหม
ขอบคุณนะคะทำไมใจดีจังเลยอ่ะ
support เนาะ
ตามพี่อยู่พี่
สุขสันต์สงใช่ครับสุขสันต์สงกรานต์ครับ
พี่ดิวขอถ่ายรูป
จากอุบลเหรอ ซื้อตั๋วยัง
ยังค่ะ
ยังอ่ะพี่ดิวให้ค่าตั๋ว เดินทางปลอดภัยนะครับให้กับคุณแม่เหรอ
เห็นแต่ใน TikTok
อ๋อ
ตื่นเต้นมาก
ครับ สายเนาะ
นี่เป็นแฟนของ
ตัวเล็กเหรอ โอเค จ้า โอเค
เออ
หนูกลับไหน กลับลาวอุ้ยอ่ะที่ให้ค่าตั๋ว
กลับเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ น่ารัก
ค่ะ
จ๋า อ่ะมา ไม่ได้ครับจังหวัดอะไรครับ เชียงใหม่ พี่จ่ายค่าตั๋วให้ ทำไม พี่
พี่ดิวไหมพี่ดิว
support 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 ปีใหม่ไปไหน เชียงใหม่ เชียงราย support นะ ไปไหนครับ
ไปเชียงราย
เชียงราย จ่ายค่าตั๋วให้นะ ไปไหนครับ พะเยา คนเหนือคนเหนือน่ารักนี่ ไปไหนครับ เชียงราย support ค่าตั๋วนะ ไปไหนครับ โอ้ไปกี่วัน
ไป 10 วันค่ะ
โจสุขสันต์สงกรานต์ เออ ไปไหนครับป้าไปไหน
ไปพะเยา
พะเยาอ่ะ สุขสันต์สงกรานต์ไปไหนครับ จ่ายค่าตั๋วให้นะ <laughs> ไปไหนครับ
ไปพะเยาค่ะ
พะเยาอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พะเยาไปไหนครับ
พะเยา
พะเยาคนพะเยาน่ารักขอบคุณครับ
ไปพะเยาค่ะ
พะเยาเหรออุ๊ยน่ารักจังเลย รู้จักพี่ดิวด้วยเหรอ
รู้จักค่ะ
พะเยานะ พะเยา
จะขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
อ๋อตุ่มกลัวเอาไปกินปิ้งไก่ ไปกินปิ้งไก่เด้อ ขอบคุณครับกินปิ้งไก่ รักรักนะ รักรัก กลับไหนครับ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเอาไปกินปิ้งไก่ จ้า อ๋ออยู่นี่
ไม่ได้กลับบ้าน หนึ่งสองสามโอเค
มาเที่ยวสงกรานต์ครับ
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะพี่ดิว
จ้า โอเค อันนี้แม่กลับไหน
อำนาจเจริญพนาพนาจ้ะ
อำนาจเจริญนี่อำนาจแม่กลับอำนาจดูอันนี้ด้วยเลยแม่กลับค่าตั๋วเท่าไหร่แม่
จ้า 687
อ่ะแม่ support ค่าตั๋ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อันนี้ลูกสาวเหรอ
หลานจ้า
หลานก็กลับด้วยเหรอ
ไม่ค่ะหลานมาส่ง
อ๋อหลานมาส่ง อายุเท่าไหร่คะ
7 ขวบ
7 ขวบอ่ะกินหนม
ทำไมหล่อจังเลย
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชูโจ้
อาชรา 99 บันไดซ้ายมือค่ะ เดินไปให้สุดนะคะลงบันไดซ้าย
กลับบ้านบ่ครับ
ครับครับ
กลับมือใด
มื้อละวันที่ 10
วันที่ 10มาจ่ายค่ารถไปก่อนต้องกลับบ้าน ค่ารถกลับบ้านนะพ่อนะ
อยู่ร้อยเอ็ด
กลับบ้านเด้อกลับบ้านปลอดภัย
อยู่สุวรรณ
โอ้บ้านเดียวกัน ขอบคุณครับ โตโตกลับบ้านบ่ร้อยเอ็ดครับกลับบ้านบ่ครับ หนองคาย
เดี๋ยว
มากลับบ้านเดี๋ยวให้ค่ารถก่อน ค่ารถขอบคุณครับพ่อ เหมารอบเหมารอบได้ครับ
คนบ้านเดียวกัน
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัย
ขอได้เดียวคนบ้านเดียวกัน
เห็นแต่ใน
ไอ้อะไรนะ
ครับ ขอบคุณหลายๆ
ครับ กลับบ่นี่
กลับอยู่ครับ
กลับไส
กลับร้อยเอ็ด
กลับร้อยเอ็ด เอา
กลับลูกสาว
ขอบคุณหลายมา
เดี๋ยว
โอเค คนร้อยเอ็ด
ผมนะ
เอา มีแต่คนร้อยเอ็ด
ยุทธวัฒน์ ยุทธวัฒน์
สวัสดี
ไปนำแล้ว
โอ้ย คนรออยู่
โอเค
หลังเรียนไข้อ้อบ่
ครับ ฝาก มีแต่คนร้อยเอ็ดบ่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะ
ผมอุบล ผมอุบล
เลยเปิดโทรศัพท์เขาได้
นี่ นี่เราเปิด
ขอบคุณครับ
หลายๆ นะครับ
ว่าขอบคุณหลายๆ
อยู่วันจันทร์ชีวิต